นี้ จะมี QR code สแกนสามารถสแกนได้ใช่ไหมครับ
ได้ชิมขั้นตอนต่างๆ
ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการ นะครับเพื่อที่จะมาเสิร์ฟกับขนมของเรา
ว่านะคะสัดส่วนประมาณไหนเขาเรียกว่าคุ้นมือแล้วกันเนาะนะประมาณนี้
ใช่ และอย่างที่บอกครับว่าสูตรนี้ใช้ที่เชฟกำลังทำอะครับใช้ครีมประมาณ500กรัม ครึ่งหนึ่งอันนี้ประมาณ1 อันนี้ใช่ไหมครับหลังจากการตีวิปปิ้งครีมเลยนะครับ เดบิตของเรานะครับถ้าตีที่อุณหภูมิเพียงประมาณ2-7 องศานะครับจะทำให้ตีขึ้นง่ายนะครับหลักในการตีเราจะค่อยๆตีเขาค่อยๆเพิ่ม speed ในการตีครับเพื่อที่เป็นการใส่อากาศเข้าไปนะครับเราจะไม่ตีเขาแบบเร็วๆนะครับ
ไม่ใช่แบบสตาร์ทเร็วเลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะต้องค่อย
ค่อยๆใช่ครับเชฟจะเริ่มจาก speed medium ครับใช่ครับเวลาเราตีวิปปิ้งครีมใช่ไหมครับมันเป็นการ incorporate air หรือว่าการใส่อากาศเข้าไปนะครับเพื่อให้วิปปิ้งครีมของเราเนี่ยนอกจากมีรสชาติที่ดีแล้วมันจะมีความ นุ่มนะครับเวลาเอาไปทำขนมอะไรเนี่ยครับมันจะได้โครงสร้างสัมผัสที่มัน ฟู airy ครับ
แสดงว่าอากาศ
ใช่ครับใช่ครับ
น่ารักจังเลย ไม่ได้ยินคำนี้มานานพอสมควรแล้วค่ะ
ตะล่อมตะล่อม
แบรนด์นี้นะคะแบรนด์นี้นะคะจำหน่ายเยอะมากๆหลาย product นะคะให้กับทุกท่านได้รู้จักกัน
มีเมนูนะคะสามารถสแกน QR code ได้
ก็จะเป็นเนื้อของ โฮมชีสนะครับ white wine ของเรานะครับเราก็จะใส่ในขวดนี้นะครับ ได้ครับเป็น ใครชอบเบอร์รี่ผลไม้เบอร์รี่ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นผลไม้ไทยๆพวกแคนตาลูปพวก เมลอนอะไรอย่างนี้ก็ได้
เนอร์ใส่ลงไป ในส่วนของ เป็นรางเล็กๆใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็จะ น้ำผึ้งก็จะหยดลงไปตรงนี้นะครับเพิ่มความหวานเข้าไปอีก
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะและนี่คือเสร็จสิ้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเชฟจีด้วยค่ะ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวยงามนะคะมีเรื่องราวมี story นะคะ ก่อนที่เราจะให้ได้ชิมกันเดี๋ยวเล่าให้เชฟเล่าถึงเมนูนี้ค่ะทำไมถึงคิดค้นเป็นเมนูนี้ขึ้นมาแล้วก็นำไปให้เกียรติยังไงบ้าง
เมนูนี้ใช่ไหมครับก็ วัตถุดิบนะครับหลักเป็นครีมชีสนะครับเชฟชอบเมนู
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นบลูเบอร์รี่ preserve นะครับเอาตัวครีมชีสตรงนั้นนะครับ ชีสตรงนั้นมาทำเป็นเมนูนะครับแล้วก็เชฟเป็นคนที่ชอบความหวานซ่าเปรี้ยวของ มะม่วงน้ำดอกไม้อยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะถูกปากคนไทยนะครับเราน่าจะเข้าใจในรสชาติได้มากกว่านะครับแล้วก็ความหวานซ่าเปรี้ยวของมะม่วงนะครับมันสามารถเข้ากับครีมชีสของเดนิสของเรานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ
โอเคค่ะและนี่คือเมนูจากเชฟจีนะคะ Cheesy Honey Bee นั่นเองขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะได้ชิมนะคะเดี๋ยวเราจะได้ชิมพร้อมๆกันนะคะ